คืมาเดเมดูคือแเบอกอสปิซเล็กอะไก่โซนกันฟอร์มิลเช่มิลเช่เมนูมสปิซ่าเล็กก็เจนสอร่อยไหมเบอซหลายเซ็ปหลายมันบอกเซ็บหลายควงมักไก่ยันื้ชิริ สองจานเราลูกไส้ฝอยบาดนีิเอาอเมื่อท่านได้กินลูกไส้กินไปสองจานแล้วรสคุ้มดีดอกลูกมากคุ้มยุ่งครึ่งราคาเี่แหละมันจะคุ้มยไอ้ลูกครึ่งนี่ราคาเหรออะไรไหมชื่นใจชื่อนใจใครบอกว่าไม่อร่อยแล้วก็ใช้ได้อยู่นะอร่อยนะ วันนี้เราเข้าเมืองนะคะเดี๋ยวไปกินซาบูซูชิกันนะคะเมืองน,นอร์เวย์นะคะเข้ากระสุนเป็นยังไงเราก็ไปลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะของเมืองไทยจะไม่ชิมนะคะมาลองชิมที่นี่กันไปกัน4คนนะคะี่ค่ะตามงไปเลยตามไปเลย ลถูกสองบาท11เอ้แก๊งเส์อะคุรัตน <laughs> ี่พี่พี่พี่ถ่ายลงยูทูปเห็นหน้าได้ไหม โอเคโอ้ยดีมากเลยที่คนเจอเจอคนไทยด้วยกันโอ้ยดีใจเลย <c oughs> โอเคจ้ะเราไปตามหาหาที่หาที่นั่งกันเลยค่ะ <c oughs> โอ้ยรออาหาร

Kan Martin ha ha Vil du ha den? Hva er det? Det er sånn uh... er det? Nei. Ikke ha. Nei! Uh... Hvor er sjuskjeen? På andre sida. Vil, vil du ha våron? É isso? Basta é. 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 โอเคนี <Okay. S 2> mm ่จะกับบเล็กสิาเอ๊ะพวกาปอยู่แบบว่ดูว้าวขอมาเติมกันคะเยอะมาก ก็เจนนัสอร่อยไหมเซ็บหลายมันบอกเซ็บหลายของมักเหมันะชุ่มหชุลิงไก่ทอดก็มีนะคะไก่ทอดไก่ทอดปอเปี๊ยะแล้วก็ซูชิ่ไม่เดค่ะนี่ดนแล้วก็ิ่งที่บ๊อบบบคนเยอะตอน กินหน่อยพูดหลายๆกินหน่อยกินแน่จะเบาหลายคารมาตินสเปซลตอจะสนาบาลสนาก่ะคารมาตีนมอสฟิสาอจะบาลสนักกะกินแน่กินแน่จะเบาหลายเาฟนส้มใช้ส้มกาพฟนใช้กานใช้ส้มใช้ส้มครับนะส้มคันดูดูสปี่สะเซ็บรเซ็บรเ็บไม่อนีย

คุ้มยุดอกลูกมากคุ้มยุมไอ้ครึ่งราคาทีไรมันจะคุ้มลูกไอ้ลูกครึ่งน,นี่ราคาเหรอะไรไหมโอ, <c oughs> ชอ้ชื่นใจครื่นใจใครบอกว่าแม่อเลยแล้วก็ใช้ได้อยู่นะอร่อยนะอร่อยอยู่นะเอาสิโชมพูนีอยอนิยสีอ่ะชมพูเนี่ยนะสีถูกใจคุณแม่นะคะถูกใจคุณแม่ ว่า้แม่แม่ขอขอเขาแม่ขอเขาต้องดีดีแกต้องแบแบบแอบแซ่บแบใครว่าสองดาวแล้วก็

ภาษาบาษาบีไม่รู้จัเอบะตบีเนียยังยังก็ังเาะี้จาที่องจานที่สองแม่จานที่สองกับลูกชายจานที่สามแล้วนะจานที่สแล้ไหม อิ่มแล้วก็นอนนะคะนอนพักผ่อนนอนกลางวันแล้วนะคะอิ่มแล้วก็นอนนะคะ เป็นจานสุดท้ายแล้วนะคะจานตกท้ายสลัดสลัดเต็มจานนะคะรอสลัดสลัดมาสลัดเต็มจานแล้วอันนี้จานสุดท้ายแล้วะคะ่ะมมันฮ่